โปรแกรมส่ง sms Webcast ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำดาวน์โหลดติดตั้งในมือถือนะครับ เข้ามาหน้าเว็บแล้วก็กดดาวน์โหลดตัว เอ พี เค ได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เปิดมาติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าแรกจะเป็นให้กรอกคีย์นะครับสำหรับคีย์ก็ ได้มาจากแอดมินนะครับ สามารถติดต่อ จากแอดมินได้เลยนะครับ พอกรอกแล้วให้อนุญาตสามที่นะครับ ต้องอนุญาตทั้งหมดก่อนการส่งนะครับ พออนุญาตเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่เมนูแรกเลยนะครับ ส่ง sms ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์เบอร์ที่เราบันทึกไว้ในมือถือนะครับ เมื่อเลือกเมื่ออ่าเรียกกดเรียกไฟล์เบอร์เข้ามาแล้วนะครับ ให้กรอก content หรือว่าจะก๊อปเข้ามาก็ได้นะครับ ลิงก์กับข้อความรวมกันไม่เกิน เจ็ดสิบ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ทำการกดส่งได้เลยนะครับ แล้วก็รอให้เสร็จครับผม แอปใช้ไม่ยากครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่แอป ห้าสองสอง rlbqo ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ